มากเลยค่ะ
Enjoy.
กิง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 ผิงผิงพาเพลินพามาสนุกตาเข วันนี้หนูจะชวนพี่ก้า มา เล่นทานข้าวนอกบ้านค่ะ หนูทานข้าวอยู่บ้านแล้วเบื่อมากเลยค่ะมากเลยค่ะมากเลยค่ะ โดยมีเชฟก้าเป็นผู้บริการค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟก้าครับ มาบริการน้องผิงผิงครับ
เดี๋ยวผิงจะเอาป๊อปคอร์นกับ honey toast นะคะ
รับทราบครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปดูในครัวเลยค่ะ
แล้วก็นี่นมปังไอติมวานิลาเนย น้ำผึ้ง honey toast เราหั่นเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับ
น้ำลายจะเลยน่ากิน
หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาไปอบประมาณ 5-7 นาทีนะครับ
หิวทำไมนานจังเลย
ระหว่างรอ honey toast นะครับเรามาทำป๊อปคอร์นกันข้างซองครับเขาให้อบ3 นาทีครับผมมีวิธีหนึ่งครับต้องแหกแบบนี้ ก่อนเข้าเตาอบเพราะว่ามันจะได้แตกให้หมดครับ Enjoy ครับ ป๊อปคอร์นมาเลยครับ
อุ้ย
อร่อย
สองคนนี้ไม่ได้เจอกัน4 ปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก้าผิงอ้วนขึ้นไหม แล้วพี่ก้าอ้วนขึ้นไหมคะผิงผิง
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
โตขึ้นก้าอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นเชฟครับจะได้ทำอาหารให้คุณยายกินเหมือนคุณยายจะทำให้อาหารให้ผมกินครับ
ได้ทำอาหารให้คุณยายกิน
ฝีมือคุณยายเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมโอ้ดีจังเลยคุณยายได้ยินคุณยายต้องดีใจแน่ๆเลยโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
นักบินอวกาศค่ะ หนูอยากเห็น ของในโลกสิ่งของในโลกใบนี้ที่อยู่บนฟ้าที่ไม่เคยมีจริงค่ะ ขอบคุณพี่ก้ามากเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ผิงตั้ง2 EP เนี่ย
ได้เลยครับถ้าพี่มีโอกาสเดี๋ยวพี่จะมาอีกครับ
ดีเลย
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้านหยุด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
กดไลค์ด้วยครับ
กิ้ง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 